สวัสดีครับ มีเพื่อนๆหลายท่านเห็นพวกเรา Maithong เก้าเก้า ทำงานประคำผงจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่มาหลายรุ่น ถามว่ามีเหตุการณ์อัศจรรย์อะไรกับพวกเราบ้างหรือเปล่า เพราะว่าเห็นผลงานของพวกเราเยอะแยะเลยครับ ทั้งจี้ทั้งประคำเอาไว้ประดับ เป็น center กับหินมงคลเนี่ยอย่างเช่นชิ้นนี้นะครับ อันนี้เอาไปประดับกับ กำไลหินนะครับ ชิ้นนี้จะเป็นจี้ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับมีพุทธศาสนิกชนที่ไปกราบที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ถ่ายรูปหลวงปู่ทวดที่เป็นผงจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่นะครับ มีพระธาตุเสด็จเต็มองค์แบบนี้ ก็เลยเป็นเหตุการณ์อัศจรรย์นะครับ เลยถามพวกเราว่า ผงจักรพรรดิของพวกเรานั้นมีลักษณะแบบนี้บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ โดยก่อนหน้านี้ผมได้ทำงานออกมาชิ้นหนึ่งครับ เป็นผงจักรพรรดิสีทอง แล้วก็มีลักษณะคล้ายกันครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ แต่ว่าพระธาตุที่เสด็จนั้นเป็นสีออกส้มๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ที่อัศจรรย์ใจมากๆก็คงจะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดที่ได้มาจากพี่ชายที่เคารพท่านหนึ่งให้มาเมื่อประมาณสักเกือบยี่สิบปีที่แล้วครับ องค์หลวงปู่ทวดนั้นหล่อจากผงจักรพรรดิหลวงปู่ดู่วัดสะแกครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเห็นไหมครับ ตอนแรกมาจะเป็นองค์เกลี้ยงๆขาวๆ หลังๆมาก็จะเริ่มมีเกล็ดเล็กๆ เต็มด้านหลังเลยเห็นไหมครับ ด้านหลังแล้วก็ขึ้นเป็นเกล็ดเต็มองค์ไปหมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับพวกเราโดยตรงครับ เห็นไหมครับ สังเกตตรงใบหูเห็นไหมครับ จะเกล็ดเป็นเกล็ดคล้ายๆแร่ควอตซ์ตั้ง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 อยู่เต็มหลังองค์ท่านเลยครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับพวกเราโดยตรงครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนพวกเราเสมอมานะครับ ขอบพระคุณจากใจ ขอบพระคุณที่ให้กำลังใจเราตลอดมา ขอบพระคุณครับ